โคตรโกงเลยไอ้โหน่ไอ้เหน่เดี๋ยว ดาวดิ ไอ้โน่ทัดลอยมันอู้
ไปอยู่ไปอยู่แป๊บนึง
สวัสดีครับพรี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอ้า เอ้า มันเด้งวงไทยระเบิดมันเด้งวงชิเตโน่มา โอ้ย คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีเว็บสุ่มเพชร Free Fire ดีๆมาแนะนำครับคุณผู้ชมนั่นก็คือเว็บ Th Shop ครับคุณผู้ชมมีทั้งระบบสุ่มเพชร Free Fire ระบบสุ่มของ rare และที่สำคัญคุณผู้ชมใครเติมเกินสองร้อยบาทแล้วสุ่มไม่ได้อะไรเลยมีสิทธิ์ลุ้นรับ หนึ่งหมื่น เพชรฟรีๆครับคุณผู้ชมและยังมีของรางวัลให้สุ่มกันอีกมากมายครับคุณผู้ชมนี่ครับสุ่มบัตรสร้างห้องนะครับถ้าใครดวงดีก็ได้หลายใบเลยนะ และยังมีสุ่มของ rare ของ Free Fire ด้วยนะคุณผู้ชมนี่โคตรเท่ และยังมีระบบสุ่มเพชร Free Fire ด้วยนะครับคุณผู้ชมโคตรดีนะ และนี่คือทีเด็ดเลยคุณผู้ชมสุ่มรูเล็ตของหายากคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มกันดูที่คุณผู้ชมผมจะได้ไหมตอนนี้ผมเติมมาแล้วนะคุณผู้ชมสามร้อยบาทมาลองสุ่มกันว่าผมจะได้หรือเปล่านะมารอบแรกได้ไหม ออกไม่ออก ปับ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  อืมได้ห้าเครดิตคุณผู้ชมคือเราสุ่มหนึ่งครั้งเราจะเสียประมาณสิบเครดิตนะคุณผู้ชม ได้ไหมครั้งที่สอง ครั้งที่สอง โอ้ไม่ได้เออได้คืนสิบห้า point คุ้มอยู่คุ้มอยู่ ยาวไปครับคุณผู้ชมยาวไป เฮ้ยท่าเต้นมังกรในงั้นเราก็ติดต่อไปที่เพจเขาเลยนะคุณผู้ชมนะนี่ครับเราก็บอกเขาว่าเราได้ท่ามังกรนะคุณผู้ชม เดี๋ยวทางทีมงานเขาก็จะส่ง ไอ ดี ของท่าเต้นมังกรให้เรานะครับสำหรับใครที่อยากสุ่มของรางวัลดีๆแบบนี้ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับผมเนี่ย
นะ
เข้าเลยเข้าเลยไป เอาไปไหนแล้ว
เฮ้ยเป่าไปไหนวะ ไปไหนแล้ว
ดูจุดดิไม่เห็นจุดเหรอ มันจะมาโดดเครื่องมันจะมาโดดเครื่องนี้แล้ว
เดินขวา
ตายกลางอากาศตายกลางอากาศตาย ตายกลางอากาศไทยเอามันเอามัน
ไปไหนวะ
มันตายแล้วมันตายกลางอากาศแล้วมันตกมันตกมึงอย่ายิงไปเพื่อนมันอยู่นั่นอย่ายิงไป
มันยิงข้างมันยิงไม่โดนหรอก
เปิดโคโน่ไว้รอเลยเฮ้ยมีโคโน่ไทยข้างหน้าเห็นไหมน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรอยหลังมัน
ออกซ้ายไทยออกซ้ายออกซ้ายอย่าเพิ่งไปเปิดจุดนะ
ตามเฮ้ยมันยิงกันอยู่เฮ้ย
ตุ๋ยได้ไหม
มันมาไวจังวะ
เอาที่ไทยตายแล้วตายหนึ่งตายหนึ่งออกขวาขวาก็ได้เอ๊ะเหลือเหลือไอตัวผู้หญิงนะข้างหน้าไทยแม่งหลังยิงกูไทยหลังยิงหลังยิงโอ้ยไทยมาทางนี้ไทย
ลูกสอง
วิ่งมาวิ่งมา What? What the fuck? เอาไปเหยียบกับระเบิดโอ้ยควายเอ้ยไทยเหยียบกับระเบิดโอ้ยโอ้ยไอ้ไทยจบแล้วโอ้ยเหยียบกับระเบิดโอ้ยไอ้ไทยห้าขวงเอ้ยเหยียบกับระเบิดโอ้โอ้ตายโคตรโง่เลยมึงไงเหยียบกับระเบิดวะนี่แหมโอ้ยเห็นไหมเห็นกันไหมยิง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 เล็ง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 ไอ้นี่มันยิงไม่โดนเราเลยเนี่ยยิงให้หน่อยยิงก่อนยิงก่อนมาเอาอีกมาเอาอีกเนี่ยพันยาได้ตายแล้วไปเลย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 ปล่อยพี่เลยไปเลย
เอามาสิ
เหลือสามนัดเองไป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 
มันก็ตายนะ
ไม่ตายไม่ตาย <laughs> โอ้ยตายหมอกทุเรศดิโอ้ยโอ้วงรอหน่อยวงไม่รอดว่ะตายไปเลยไปเลยไปเลย <laughs> โอ้ยแม่งไปเสียเวลากับไอ้สองตัวนั้นน่ะ เออ <coughs> รอดไหม เอาปั๊มลูกปั๊มมีรถไหมข้างหน้าบ้านไปดูดิ ถ้ามีรถก็รอดอ่ะ มีอยู่มีอยู่โอ้ย รอดรอดรอด โอ้ ตาย มีตัวบวกกันอย่าขับไปเอ้า
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
มีตัวบวกกันอย่าขับไปเอ้า โอ้ย
ฆ่ามัน
กูสับเร็วกว่าเว้ย
ตรงนี้เสียงใครดันได้บอลมา
เสียงเพื่อนมัน
ถ้าเป็นกูไม่รอดแน่
ดาวหนึ่ง
เอาละในมาแล้วว่ะมือสไนรับหนึ่ง เอาหนึ่งจะบ้างนี่
What the fuck? เอา
อ้าวตาย กัดระเบิดตัวเอง
โลกจัด โลกจัด
โลกโลกโลกวางกับระเบิดตัวเองเฉย กลัวแบบว่าพี่เจาะไอ้วอลไป
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt.